สวัสดีครับผม BYD กวงไถ่สาขารังสิตนครนายกคลองเจ็ดวันนี้ อี พี นี้เราจะพามาชมตัว BYD sealion หก นะครับ ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid ที่สามารถติดตั้งชุดแต่งมาจากโรงงานได้เลย คือชุดแต่งตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า ForceEdge Limited Edition มีด้วยกันทั้งหมดหลักๆเลย สาม ชิ้น คือสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านหลัง และก็ตัวบันไดข้าง เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันสำหรับใครที่อยากได้ชุด Limited Edition แบบนี้สามารถสั่งกับทีมงานฝ่ายขายของเราได้เลยว่าอยากได้ sealion หก นะฮะรุ่นพรีเมียมมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ คือสีขาว สีดำ สีเทาควันบุหรี่ทั้ง สาม สีนี้สามารถสั่ง ชุดแต่งพร้อมกับตัวรถมาจากโรงงานได้เลย ราคาจำหน่ายพร้อมชุดแต่งนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวกันชนด้านหน้านั้นจะครอบไปด้วยชิ้นสเกิร์ตเข้าไปนะครับ ซึ่งชิ้นงานตัวนี้จะทำเป็นชิ้นงานสีดำเงานะครับ จะสะท้อนกับตัวรถที่เป็นสีขาวสีดำหรือแม้กระทั่งสีเทาควันบุหรี่ได้อย่างลงตัวสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแน่นอนครับ สำหรับด้านข้างนั้นจะติดตั้งชุดบันไดข้างมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อความสวยงามและใช้งานได้จริงนะฮะรองรับน้ำหนักได้จริงนะฮะสำหรับใครที่สามารถขึ้นไป หรือจะเป็นผู้สูงอายุสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายยิ่งขึ้น และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวบันไดข้างนั้นก็จะช่วย save ตัวถังด้านข้างของตัวรถเวลาเราจอดชิดกำแพงหรืออะไรติดจอดติดฟุตบาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวรถนั้นไม่โดนรับความเสียหาย ถ้าเราชิดกำแพงมากเกินไปเต็มที่ก็จะโดนแค่ตรงชายบันไดข้าง ซึ่งจะเพิ่มความสวยงามปลอดภัยและใช้งานได้คุ้มอย่างแน่นอนครับสำหรับทางด้านหลังนั้นสเกิร์ตชิ้นใหญ่ด้านล่างตรงนี้ก็จะทำเป็นสีดำ metallic เช่นกันนะครับ มี diffuser ในตัวนะฮะช่วยระบายลมช่วยรีดลมออกจากตัวรถเพื่อให้รถนั้นดูสวยงามและขับขี่ได้ทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะการออกแบบนั้นถือว่าสวยงามลงตัวไปเลย ถ้าใครอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ เอส ยู วี ที่เป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเวลานี้ต้อง BYD sealion หก ของเราเลย และมากับชุดแต่ง ForceEdge Edition แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่สามารถสั่งชุดแต่งมาพร้อมกับตัวรถการรับประกันของแต่งต่างๆ เท่ากับ warranty ตัวรถเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาพร้อมชุดแต่ง หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นรุ่น top option แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบ เอ ดี เอ เอ เตือนการชนด้านหน้าช่วยเบรกฉุกเฉิน Adaptive Cruise Control มีมาให้ครบ และลำโพงเครื่องเสียงของรุ่นนี้ใช้ของ Infinity by Harman ลำโพงเครื่องเสียงนั้นกระหึ่มอย่างแน่นอน หน้าจอแพดนั้นใช้ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาบอกได้เลยว่ารถคันนี้เครื่องเสียงครบ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มล้อแม็กขนาด สิบ เก้า นิ้วมาให้ลูกค้าสั่งคันนี้ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขับติดฟิล์มขับหล่อๆ สวยๆ ไปได้เลยนะครับผมยินดีคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ ถ้าลูกค้าอยากทดลองขับ อยากได้รุ่น Limited Edition แบบนี้ของ sealion หก เข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยที่ BYD กวงไถ่สาขารังสิตนครนายกคลองเจ็ดยินดีคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ สวัสดีครับ